สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ที่จะหยิบยกมาคุยกันจะเป็นประเด็นเรื่องของ measurement นะฮะภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยเราแปลออกมาคล้ายๆว่าการวัดผลการประเมินผล ซึ่งประเด็นเรื่องของการวัดการประเมินเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างมีปัญหาในการเอาไปใช้งานในองค์กรโดยเฉพาะกับการบริหารผลงานหรือการประเมินผลงานพนักงาน พนักงานมักจะมีข้อสงสัยแล้วก็มักจะชอบถามว่าจะประเมินผลกันไปทำไม ในเมื่อประเมินออกมาแล้วก็ไม่เห็นจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากการประเมินผลมันทำให้เขาเสียเวลาทำงาน มันทำให้ผู้จัดการต้องเครียดต้องมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันทรมานมากๆทั้งพนักงานทั้งผู้จัดการต่างก็มองเหมือนกันว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยในชีวิตการทำงานเขา สุดท้ายก็เลยไม่ชอบ ถึงเวลาช่วงเวลาการประเมินผลงานทีไรก็จะเกิดอาการ ไม่ค่อยอยากจะประเมินเกิดสิ่งที่ดูแล้วมันผิดปกติเกิดขึ้นในบรรยากาศการทำงานต่างๆมากมาย ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้ฟังทราบอยู่นิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วท่านเชื่อไหมครับว่าเรื่องของการวัดการประเมินเนี่ยมันติดตัวเรามาตั้งแต่เราเกิดเลยนะฮะ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมีแต่การวัดการประเมินทั้งสิ้น คนเราทุกคนชอบวัดและชอบประเมิน คนอื่นรวมถึงประเมินตนเองอยู่ตลอดเวลาท่านลองสังเกตดูสิฮะ ถ้าเราไม่เคยสังเกตเนี่ยเราจะรู้สึกว่าไม่เห็นจะประเมินอะไรเลย แต่ลองนึกดูสิครับถ้าเราเกิดมาตั้งแต่วันแรก เราถูกประเมินไหมฮะ คือจริงๆก่อนคลอดเนี่ยถูกประเมินแล้วนะครับ ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ก็จะถูกประเมินว่าโตแค่ไหนแล้วนะฮะ การเติบโตเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับมาตรฐานของเด็ก ในท้องในครรภ์นะครับ พอครบ 40 สัปดาห์เห็นไหมนี่คือการประเมินแล้วนะครับ พอ 40 สัปดาห์ปั๊บก็ต้องมาประเมินว่าพร้อมไหมจะคลอดหรือยัง พอเด็กคลอดออกมาแล้ว เด็กถูกประเมินอีกไหมฮะ หมอเด็กในห้องคลอดก็ทำอะไรครับ วัดตัวความยาวของเด็กชั่งน้ำหนัก ตรวจสภาพว่าเด็กมีปัญหาอะไรไหมตั้งแต่แรกเกิด หลังจากนั้นก็จะ declare หรือประกาศว่าโอเคเด็กดีอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คือสังเกตว่าตั้งแต่คลอดออกมาตั้งแต่เป็นเด็กเราจะถูกวัดประเมินตลอด ผ่านไป1เดือนมันก็จะมีลักษณะการวัดการประเมินอีกว่าการเติบโตเป็นอย่างไร น้ำหนักส่วนสูงเป็นอย่างไรนะครับจนกระทั่งเราโตเข้าเรียนมีการประเมินนะฮะชีวิตในโรงเรียนเข้าตั้งแต่อนุบาลก็จะถูกประเมินตั้งแต่ก่อนเข้าก็มีการสอบมีการทดสอบ บางที่ทดสอบพ่อแม่บางที่ทดสอบเด็ก ทดสอบเสร็จพอเข้าโรงเรียนก็ต้องประเมินทุกวันนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยประเมินเฉพาะตอนสอบหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะสังเกตนะครับว่าเด็กต้องไปถึงโรงเรียนตั้งแต่กี่โมงสมัยที่เรายังเป็นนักเรียนสังเกตนะครับ 8 โมงเช้า 7:50 บ้างต้องไปถึงโรงเรียนนั่นแปลว่าเราก็ต้องประเมินละมีการวัดการประเมินอยู่ตลอดถ้าเราก่อนไปโรงเรียนตอนตื่นล่ะนาฬิกาปลุกเราตอนเช้า นี่ก็คือการวัดการประเมินเหมือนกันว่าเราต้องตื่นตามเวลาที่กำหนดมาตรฐานนะต้องลุกเวลานั้นอาบน้ำเวลานี้ทานข้าวให้เสร็จถึงเวลานั้นต้องรีบออกจากบ้านมิฉะนั้นแล้วจะไปโรงเรียนไม่ทัน นี่ก็คือเรื่องของการวัดผลตลอดเวลามันคือส่วนหนึ่งในชีวิตเลยนะครับแต่พอเราเข้ามาสู่ชีวิตการทำงาน เรากลับกลายเป็นว่าเรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่มาวัดผลการทำงานของเราเนี่ยเราไม่ค่อยชอบท่านทราบไหมครับว่าสาเหตุที่พนักงานไม่ค่อยชอบเรื่องของการวัดผลเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะพอรู้สึกเพราะว่าตัวท่านเองอาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าทำงานมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเคยชอบเลยระบบประเมินผลงาน เอาเข้าจริงๆระบบประเมินผลงานหรือการวัดผลที่องค์กรเอามาใช้เนี่ยนะฮะ ถ้าเราใช้อย่างถูกต้องเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรเพราะว่าการวัดผลที่มันมีขึ้นมาที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะตั้งแต่เกิดจนกระทั่ง เราทำงานจนกระทั่งเสียชีวิตไป วงจรชีวิตเราเนี่ยมันจะมีการวัดผลเกิดขึ้นตลอดช่วงเวลานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อายุถูกไหมฮะส่วนสูงน้ำหนักสุขภาพทั้งหมดที่เราตรวจทุกปีนะครับโตขึ้นมาก็ต้องมีการวัดเชิงลึกต้องสแกนกันไปทั้งตัวเลยก็มีสิ่งเหล่านี้มันคือการวัดประเมินทั้งสิ้นคำถามคือทำไมเราถึงยอมให้เขาวัดยอมให้เขาประเมินเราแบบนั้นคำตอบคือเพื่อที่จะดูแลและพัฒนาในสิ่งที่เรามีอยู่ถูกไหมครับถ้าเรากำลังดูว่าเรากำลังประเมินสุขภาพตัวเอง เราประเมินเราวัดไปทำไมค่าคอเลสเตอรอลน้ำหนักส่วนสูงการเต้นของหัวใจอัตราคลื่นไฟฟ้าหัวใจต่างๆนานาเราวัดไปทำไม เราวัดเพื่อจะดูว่าสุขภาพเราเป็นอย่างไรถ้าเราเห็นตัวชี้วัดออกมาแล้วมันดูไม่ค่อยปกติเมื่อเทียบกับมาตรฐาน ท่านทำยังไงฮะ แน่นอนเราต้องมีการวางแผนวางโปรแกรมสำหรับการพัฒนาชีวิตของเราถูกไหมครับเพื่อทำให้สุขภาพเรายังคงแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าเราไม่วัดและเราไม่ประเมินเลยล่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรไม่รู้ว่าแผนในการดูแลชีวิตของเราคืออะไรในแต่ละวันควรจะต้องทานอะไรบ้างต้องออกกำลังกายสักเท่าไหร่ตอนนี้ต้องมากหรือต้องน้อยสิ่งเหล่านี้มันไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่มีการประเมินหรือการวัดหลายๆท่านตอนนี้หันมาดูแลสุขภาพผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ของทั้งโลกเลยหลายคนอยากมีซิกแพคหลายคนอยากจะลดพุงนะหลายคนอยากจะมีกล้ามเนื้อสวยงามทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยเดี๋ยวนี้ สุดท้ายเราก็ต้องมีการวัดแล้วก็การประเมินท่านสังเกตไหมล่ะครับใน Facebook หลายๆคนที่เขาจะต้องถ่ายรูป before แล้วก็ถ่ายรูป after ตัวนี้คือข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าเนี่ยแหละฮะคือการวัดและการประเมิน ประเมินกันก่อนวัดกันก่อนนะหลังจากนั้นก็เราไม่ต้องการรูปนี้เราไม่ต้องการหุ่นแบบนี้เราต้องการหุ่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหุ่นแบบนี้นั่นแปลว่าอะไรเอวต้องลดลงกี่นิ้วน้ำหนักต้องลดลงเท่าไหร่มันจะเกิดตัวเลขเหล่านี้ขึ้นมาซึ่งตัวเลขเหล่านี้มันจะนำไปสู่การวางแผนเพื่อพัฒนาให้ผลลัพธ์มันได้ตามที่เราต้องการ นี่คือประโยชน์ของการวัดการประเมินที่มันเกิดขึ้นในชีวิต เราไม่เคยวัดแล้วก็มาดูถูกตัวเองใช่ไหมฮะวัดเสร็จแล้วตาชั่งที่เราขึ้นไปชั่งเสร็จน้ำหนักเยอะลงมา แล้วก็มีคนด่าว่าเราว่าไอ้อ้วนอะไรเงี้ยโทษนะครับสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่คนเราไม่ชอบนะคนเราชอบวัดประเมิน แต่คนเราไม่ชอบการ judge นะครับ judge ก็คือไม่ชอบการถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่า เพราะฉะนั้นการเอาระบบวัดประเมินเข้ามาใช้ในการทำงาน สิ่งที่คนไม่ชอบเลยก็คือแทนที่จะวัดไปแล้วก็เอาไปใช้ต่อในมุมของการพัฒนางานให้ดีขึ้นแต่กลับกลายเป็นว่าวัดประเมินมาเพื่อวิพากษ์แล้วก็วิจารณ์ ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงบวกเลยนะฮะหลายคนเนี่ยเอาผลการวัดประเมินผลงานออกมาแล้วก็มาวิพากษ์มาตำหนิมาทำให้พนักงานรู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้าใจแล้วก็หมดกำลังใจที่จะทำงานต่อก็มี หัวหน้าหลายคนพยายามจะทำให้พนักงานรู้สึกแบบนั้นซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นถ้าทุกคนเห็นภาพ ผมมักจะให้คำแนะนำกับฝ่ายบุคคลของแต่ละองค์กรว่าถ้าเราจะทำให้ระบบวัดประเมินผลงานขององค์กรเราได้ผลจริงๆเราคงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติ ในมุมมองของทั้งพนักงานทั้งผู้จัดการทั้งผู้นำเลยนะครับให้เขาเปลี่ยนมามองในมุมว่าการวัดผลมันคือเรื่องสำคัญมากๆแล้วที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องมีการวัดเป้าหมายองค์กรไปถึงตรงไหนแล้วตอนนี้ถ้าเราไม่วัดไม่ประเมินไม่มีทางที่จะรู้เลยถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราสามารถจะเปลี่ยนมุมมองว่านี่แหละวัดผลไปเพื่อทำให้เป้าหมายมันบรรลุนะทำให้การทำงานมันสนุกทำให้การทำงานมันเกิดความท้าทายโดยที่เราไม่ไป judge ไม่ไปตำหนิไม่หยิบเอาผลลัพธ์ตรงนั้นมาสร้างความรู้สึกแย่ๆให้เกิดขึ้นกับพนักงานขั้นตอนนี้มันจะทำให้ทัศนคติและมุมมองของพนักงานที่มีต่อเครื่องมือในการวัดผลงานเนี่ยเปลี่ยนไปจะมองว่าที่เขาต้องถูกวัดถูกประเมินจริงๆก็คือองค์กรกำลังให้เครื่องมือเพื่อให้เขารู้ตัวนะรู้ตัวล่วงหน้าว่าถ้าผลงานถ้าดูออกมาแล้วเดือนแรกไม่เข้าตาเดือนที่2ไม่เข้าตานั่นแปลว่าแนวโน้มก็คือเราคงต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงวิธีการทำงานบางอย่างเพื่อให้ผลงานมันไปสู่เป้าให้ได้ นี่คือวัตถุประสงค์จริงๆของการวัดการประเมิน แต่หลายที่ก็อย่างที่บอกครับเอาผลของการวัดประเมินมา judge นะครับมาบอกว่าแย่มากนะคุณอย่างเงี้ยมาบอกว่าคนนี้ดีกว่าคนโน้นนะครับเพื่อที่จะทำให้อีกคนนึงรู้สึกไม่ดี หรือบางคนหนักกว่านั้นอีกเอาเครื่องมือวัดผลมาใช้ในการลงโทษเลยครับ ลงโทษพนักงานเลยโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆจากพนักงานได้เลยส่วนใหญ่ก็คือลงโทษเพื่อจะไล่ออกลงโทษเพื่อจะขอ ย้ายไปนู่นย้ายมานี่นะเพื่อทำให้พนักงาน ที่เราไม่ชอบอะครับมันหลุดออกไปจากวงโคจรในการทำงานของเรา ถ้าองค์กรของเราเอาเครื่องมือในการวัดผลมาทำแบบนี้มาใช้งานแบบนี้ ผมว่าทำให้ตายพนักงานก็ไม่ชอบวิธีการวัดผลไม่ชอบการประเมินผลงานแน่นอน เราลองมาดูประโยชน์ของการทำระบบการวัดผลงานในองค์กรให้มันดีนะครับภาพของการวัดผลนี้ผมอยากให้มองที่มันใหญ่กว่าการแค่เพียงประเมินผลงานพนักงานนะครับคือมองถึงผลลัพธ์ขององค์กรที่จะมุ่งไปเลยทุกปีถ้าองค์กรสามารถตั้งเป้าแล้วก็สามารถตั้งวิธีการวัดผลลัพธ์ความสำเร็จขององค์กรได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าการวัดผล measurement ที่เอามาใช้ในองค์กรประโยชน์ของมันมีอะไรฮะ ถ้าเรามีการเซตระบบตรงนี้อย่างดี ตัวแรกเลยนะครับมันจะทำให้พนักงานทุกคนทุกระดับเห็นภาพว่าความสำเร็จขององค์กรที่เขาจะต้องไปด้วยกันกับองค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างเวลาเขาทำงานในหน้าที่ของเขาสิ่งแรกที่เขาจะต้องทำก็คือเขาต้องเหลือบไปดูว่างานของเขามีส่วนตรงไหนบ้างในปีนี้ที่จะต้องดัดแปลงปรับปรุงพัฒนาเพื่อให้มันสอดคล้องกับตัววัดความสำเร็จขององค์กรให้ได้ นะอย่างเช่นองค์กรบอกว่า Key Success Factor หรือว่าตัววัดปีนี้ถ้าจะสำเร็จได้ตามเป้าเนี่ยเราจะต้องมุ่งเน้นไปที่เรื่องของ Service พอตั้ง Service ปั๊บก็มีตัวเลขออกมาแล้วว่า Service Mile คือลูกค้าจะต้อง Zero Complaint สมมุตินะฮะนั่นแปลว่าทุกฝ่ายจะต้องยึดผลลัพธ์ตัวนี้เป็นเป้าหมายหลักเลย ฝ่าย โรงงานที่ทำผลิตก็ต้องยึดว่าทำยังไงให้ผลลัพธ์ที่ออกมามัน Zero Complaint จากลูกค้า ฝ่าย Maintenance ที่ทำการซ่อมบำรุงเครื่องจักรในโรงงานก็ต้องคิดไปว่าถ้าเขาซ่อมไม่ดีผลลัพธ์ออกมาในการผลิตก็ไม่ดีสุดท้ายลูกค้าก็ต้อง complain เพราะฉะนั้นเขาต้องทำยังไงเพื่อซ่อมให้ทันส่งมอบลูกค้าให้ทันไม่ให้เกิด complain การจัดซื้อก็ตามมาอีกจะซื้อยังไงให้ทันนะครับสิ่งเหล่านี้ทุกฝ่ายจะต้องวิ่งไปหาถ้าเรามีระบบ measurement หรือระบบการวัดที่ชัดว่าเราตั้งเป้าแบบนี้ทุกฝ่ายมันจะทำให้ทุกฝ่ายเกิด alignment alignment ก็คือเป้าของทุกฝ่ายจะวิ่งเข้าไปหาเป้าหลักขององค์กรที่เราใช้วัดความสำเร็จขององค์กรจริงๆอันที่2ถ้าเรามีระบบ measurement ดีๆเราจะเกิดแผนงานชัดเจนมากนะแผนที่เราตั้งเคยเจอไหมฮะว่าตั้งออกมาแล้วทำเสร็จปั๊บไม่เห็นจะรู้เลยว่าผลลัพธ์มันคืออะไรนั่นแปลว่าแผนงานที่ท่านตั้งมันรูทีนเกินไปมันไม่ได้เชื่อมกับตัวเป้า measurement ที่เราต้องการจะวัดผลความสำเร็จให้ได้นะฮะถ้าเราตั้งเป้าชัดเนี่ยแผนมันจะชัดไปด้วยสังเกตชีวิตตัวเองก็ได้นะฮะถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะลดน้ำหนักเราจะลดพุงแน่นอนแผนงานแต่ละวันมันจะออกมาสอดคล้องกับเป้าตรงนี้เลยว่าเราต้องลดเท่าไหร่วันละเท่าไหร่นะฮะอันนั้นคือตัวที่2นะครับก็คือถ้าเป้าดีๆตั้งเป้าชัดเจนมีระบบวัดดีๆจะทำให้เราได้แผนงานที่ชัดเจนตามมา ตัวที่3ทำให้เรารู้ความคืบหน้า ตัว measurement เนี่ยทำให้เราทราบว่าความคืบหน้าในการกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นงานหรือชีวิตส่วนตัวเนี่ยขณะนี้คืบหน้าไปไหนแล้ว พอเรารู้ความคืบหน้าสิ่งที่4ที่เป็นประโยชน์ตามมาคือเราจะได้วางแผนปรับปรุงพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่ได้อย่างทันท่วงทีเพื่อไม่ให้เกิดผลลัพธ์ที่มันเบี่ยงเบนในตอนช่วงปลายปีที่เรากำลังจะประเมินผลลัพธ์ออกมานี่คือข้อที่4นะครับก็คือสามารถที่จะ ดัดแปลงปรับปรุงพัฒนาแผนงานหรือพัฒนาตัวเองเพื่อให้เข้าสู่ track ปกติให้ได้ นะหลังจากนั้นมันก็ครบลูปปีหน้าก็วางแผนกันต่อนะนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับ measurement หลายท่านอาจสงสัยว่าอ้าวแล้วมันไม่มีประโยชน์ในการเอาไป reward คนอื่นหรอจริงๆแล้วนี่คือประโยชน์ทางอ้อมนะครับการที่ทำให้ระบบ measurement มันลงตัวชัดเจนแล้วก็มีความตรงไปตรงมากับผลลัพธ์ที่เราจะได้เนี่ยประโยชน์ทางอ้อมที่ตามมาก็คือเราสามารถที่จะเอาผลลัพธ์ตรงนั้นเนี่ย มาบอกได้ว่าพนักงานคนไหนทำได้ดีกว่าคนไหน นะเพียงแต่ว่าไอ้ผลลัพธ์ตรงนั้นมันไม่ใช่ตัวตัดสินสุดท้ายไงครับ ต้องยอมรับนะฮะว่า measurement บางตัวมันออกมาเนี่ยบางหน่วยงานถ้าเรามองการทำงานบางหน่วยงานทำงานยากกว่า อีกบางหน่วยงาน หลายคนจะเถียงว่ามันก็ยากพอกันจริงๆแล้วบางหน่วยงานเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อทำรูทีนจริงๆแต่บางหน่วยงานสร้างขึ้นมาเพื่อต้องคิดต้องต่อยอดทำให้ measurement ตัวนี้มันสำเร็จให้ได้ดังนั้นความยากมันมีอยู่ ความยากของเป้าหมายที่จะบรรลุเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสังเกตถึง effort ก็คือความพยายามของพนักงานในการที่จะดันด้นไปสู่เป้าให้ได้ การที่เป้าง่ายนั่นแปลว่าเขาอาจจะไม่ต้องใช้ความพยายามมากเพราะฉะนั้นงานของเขาอาจจะเยอะปริมาณเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกงานมันสำเร็จได้ถ้าเดินให้ดีตามสเต็ปแต่บางอันเป้าไม่เยอะแต่มันลึกอะฮะมันยากนั่นแปลว่าการ reward เนี่ยเอาเป้าตรงๆมาใช้อาจจะไม่ได้ อาจจะต้องมีการมาคุยกันอาจจะต้องมีการดูเรื่องของ effort ของพนักงานอาจจะต้องมีดูเรื่องของพฤติกรรมของพนักงานรวมถึงศักยภาพของพนักงาน แต่ถามว่า measurement ทุกตัวเอามาใช้เป็นส่วนในการวัดประเมินเพื่อให้รางวัลได้ไหมคำตอบคือได้ครับไม่งั้นเราคงไม่เอามาใช้อยู่จนทุกวันนี้ถูกไหมฮะแต่สิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คืออย่าเอา measurement พวกนั้นมาผูกกับรางวัลโดยตรงเพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์เลยการผูกรางวัลโดยตรงมันจะทำให้ทุกอย่างเบี้ยวหมด measurement ที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการพัฒนามันจะถูกการเบี่ยงเบนประเด็นไปในทันทีเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการที่จะให้ผู้จัดการเล่นแร่แปรธาตุชอบคนไหนชงคนนั้นเกลียดคนไหน เอาคนนั้นออกไปเลย โดยอาศัยไอ้ measurement ตัวนี้แหละฮะที่เราบอกว่าเป็นประโยชน์มันจะกลับกลายเป็นให้โทษไปในทันที เพราะฉะนั้นก็ฝากประเด็นเรื่อง measurement ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ถ้าจะเอาไปใช้ย้ำอีกรอบนะครับ เปลี่ยนทัศนคติของพนักงานให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องของการพัฒนา อย่าพึ่งให้เขามองในเรื่องของ reward พยายามบอกว่าเอามาใช้แต่มันไม่ผูกตรง จะต้องดูพฤติกรรม จะต้องดูศักยภาพ ต้องดูความตั้งใจว่าความสามารถประกอบด้วย มันจะถึงเห็นภาพรวมว่าเราจะให้รางวัลใครมากใครน้อย แต่สุดท้ายแล้ว measurement ประโยชน์ของมันก็คือทำให้องค์กรเราบรรลุเป้านะทำให้คุณเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ด้วย ถ้าบรรลุเป้าองค์กรบรรลุเป้าแน่นอนผลลัพธ์ที่มันได้มาจากองค์กรเนี่ยกำไรมายอดขายมา งบประมาณก้อนนี้ในการให้ reward มันก็มี หลังจากนั้นค่อยมาว่ากันว่าเราจะแบ่งรางวัลก้อนนี้ยังไงให้เป็นธรรมมากที่สุด อยู่บนพื้นฐานของผลลัพธ์ที่แต่ละคนทำออกมา แบบนี้ผมว่ามันน่าจะทำให้ปัญหาในการประเมินผลงานในองค์กรเนี่ยลดลงได้ ไม่ได้บอกว่าแก้ได้ 100% นะครับ เพียงแต่ว่ามันลดลงได้ แล้วก็ทำให้ทุกคนมองวิ่งไปหาเป้าหมายขององค์กรพร้อมกับมองเรื่องของ measurement ไปในเชิงบวกมากกว่านี้ ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณ